ผมเปลี่ยนจาก iPad Gen เจ็ด ตัวนี้ให้กลายเป็น iPad Air M สาม ตัวนี้ในราคาที่โคตรคุ้ม คือความรู้สึกอะเหมือนคุณแม่งเปลี่ยนจากแบบรถมอไซค์เก่าๆที่แบบกำลังจะพังแล้วอะมาใช้เป็นแบบรถสปอร์ตอะก็ก็ดีขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลยอะเปลี่ยนจาก Gen เจ็ด เป็น เอ็ม สาม อะแล้วแบบคนละโลกครับเออความแตกต่างระหว่าง Gen เจ็ด ที่ผมเคยใช้เนี่ยประมาณ หก ปีที่แล้วเนี่ยเปรียบเทียบกับตัว iPad Air ที่ผมเพิ่งซื้อใหม่ในราคาที่แบบคุ้มสัตว์หมา คือเรื่องแรกเลยผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปเป็นงานอดิเรกเมื่อก่อนนะเราเราชอบวาดรูปเราก็รับจ้างวาดรูปเนาะเวลาที่แบบว่า เราทำที่ Fastwork อะไรเงี้ยแล้วเราแบบมีลูกค้ามาจ้างเราอะ แล้วเขาแบบอยากได้ภาพแบบสเกลใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือเต็มที่ก็ โฟร์ เค อะ คือมันได้ layer ในการทำงานน้อยมากประมาณ สิบ กว่า layer ซึ่งถ้าเกิดว่าเพิ่มความเข้มข้นของสีของภาพเข้าไปอีกคือ เหลือไม่ถึง สิบ layer แล้วกูต้องทำงานบางทีแบบงานมันใหญ่มันละเอียดอะ เรียบร้อยแตกครับ เวลาจะทำอะไรแต่ละทีต้องทำเสร็จปุ๊บรวม layer ทำเสร็จปุ๊บรวม layer ใช้ เอ็ม สาม กูไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วเว้ย กูแบบสามารถอัด โฟร์ เค แบบได้ สเกลภาพใหญ่ๆได้เต็มที่โดยที่แบบว่า layer กูแบบได้ได้เป็นร้อย layer อะ เข้าใจปะคือไม่ได้เป็นร้อย layer แต่ว่าตอนนี้ไม่มีลูกค้าครับ ตอนนั้นมีตอนนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างก็คือเวลาคุณวาดรูปอะ หน้าจอของคุณอะ ไอพวก iPad Air iPad Gen เนาะเอาแค่สองตัวเนี้ยที่เทียบกัน iPad Gen อะ panel ของจอมันจะมีความห่างชั้นกันมาก แบบมันมีความห่างกันอะของหัวปากกากับตัวเส้นปากกา แต่ว่าพอใช้เป็นตัว Air เนาะ ไม่มีอีกเลยปัญหานั้นก็คือ panel จอเนี่ยแม่งแทบจะแนบชิดติดกับแบบกับจอเลยอะคือถ้ามึงวาดใช้ปากกาวาดลงไปคือแบบ เส้นตามแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ส่วนข้อที่สองเนี่ยคือ คนเราแม่งแบบซื้อ iPad มาบางทีก็อยากเล่นเกมถูกปะคือกูอยากเล่นเกมเว้ยแล้วแบบว่าตอนนั้นอะซื้อไอ้ Gen ไอ้ Gen เจ็ดมาเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยเล่นเกมเหี้ยอะไรไม่ได้เลย คือถามว่าเล่นได้ไหมในในตอนหกปีที่แล้วเล่นได้ครับ มันลื่นครับ แต่ว่าพอเป็นปัจจุบันเนี่ย โอ้โห กูเป็นคนที่ชอบเล่นอ่าเล่น Mobile Legends เนาะเล่น ที เอฟ ที ซึ่งแบบเล่นไปเล่นมาคือเกมแม่งกระตุกชิบหายอะ ขนาดว่ามัน auto แบบปรับภาพกากสุดอะแต่ตอนนี้พอเป็นแอร์ครับ ไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรเลยครับ นี่เลยจัด Resident Evil สอง Remake มาแบบ รื่นๆนะ อันนี้ไม่ใช่ภาคภาค พี เอส ทู ด้วยนะ เป็นภาค Remake นะ ภาพแบบสวยๆเลยนะครับ